สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้พวกผม Topknockdown นะครับอ่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับไม่ได้หายไปไหนนะพอดีว่าติดงานนะครับธุระ โอ ซี นะครับ <laughs> แต่วันนี้ก็จะมาเล่นตัวเกมของคุณก้องซีนะครับก็คือเป็นตัวเกมแรนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะแจกได้ไหมนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้เป็นตัวเกมที่แรอยู่นะ เอฟเฟกต์สีเขียวนะครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็รถหน้าสไตล์ลาร์ดนะครับถ้าใครเล่น GTA TARO ก็จะรู้จักสไตล์ลาร์ดนะเอาเฮียท้าย เอ เค มาอีก ก็คือมันจะเป็นแบบเซิร์ฟแนวแบบว่า อ่า ดี เอ็ม นะเซิร์ฟนี้นะครับของทาโร่นะครับถ้าใครรู้จักนะ นะครับเป็นเซิร์ฟแนว ดี เอ็ม นะครับผมเซิร์ฟนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในตัวเกมก็จะมีปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ ถือมือเดียวด้วยอย่างปั่นเลย แล้วก็ไอ้ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ ดิอันนี้มัน ยู ซี่ นี่อืม ยู ซี่ นะครับอ่าแล้วก็ เอ็ม โฟร์ สีเขียวนะ sniper ผมชอบเป้าตรงที่มันเป้ามันไกลนะเป้า sniper ไกลนะครับเดี๋ยวลองท้าน้องแม็กนะครับน้องแม็ก น้องแม็กไม่ใช่แอดแม็กนะครับน้องแม็กก็คือน้องแม็กนะครับไม่ใช่แอดแม็กที่เป็นแอดมินนะครับ เอ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีปืนไม่มีเงินคืออะไร คืออะไรไม่มีเงิน นี่นะครับ sniper นะครับเป้า sniper เนี่ยเป็นเป้าที่เล่นง่ายนะครับจากแค่คนเคยเล่น sniper บ่อยก็จะรู้ว่าเป้านี้เล่นง่ายมากนะครับดูดินะ ง่ายไหม เนี่ย สามนัดผมยิงโดนทุกนัดเลยนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ว่าผมเก่งไงนะแต่ว่าเป้า sniper อ่ะ มันเล็งง่ายจริงครับดูดิมันไกลครับเป้ามันไกลครับเราไม่ต้องซูมอ่ะเนี่ยเห็นปะ มันยิงง่ายครับเป้าอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเล่นดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ อุ้ยคำว่าคิวมันขึ้นมา ไม่นั่งมาวะ วะ นี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองรีวิวปืนปืนให้ดูนะครับพวกปืนลูกซองลูกซองนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ขอ เอ เค โอเคเดี๋ยวลูกซองก่อนลูกซองก่อนลูกซองก่อน ลูกซองก่อนลูกซองก่อนนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาแจกได้นะครับ ก็คือต้องไปขออนุญาต คุณก้องซีก่อนนะอันนี้เพราะผมไม่รู้ว่าเขาให้แจกไหมนะผมได้มาตัวเกมนี้เป็นคนให้มาอีกทีนึงครับ อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ น้องขอ เอ เค ใช่ไหมโอเค เอ เค เอ เค นะครับ เอ เค เอ เค อ่ะเดี๋ยวให้ดูรถด้วยนะเดี๋ยวให้ดูรถนะครับเดี๋ยวขอลองยิงใส่ก่อนเดี๋ยวให้ดูรถนะครับ โอเคเราไปดูรถกันดีกว่า รถก็จะเป็นธรรมดานะอ่าอ่า เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยนะจะเป็นรถ <laughs> สไตล์ลาดนะครับ แล้วก็ตัวของ Turismo จะเป็นรถคันนี้นะคันนี้นะครับคันนี้คันนี้ อ่าอันนี้เป็น Infernus นะครับเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงลงเสียงรถนะครับ เพื่อจะชอบนะครับเพื่อคนจะชอบกันนะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะโอ้ตายเลยเอ้าติดดาวอ่านี่ก็เป็นฟอนต์นะครับอ่าดาวเป็นอย่างนี้นะ โอเคได้รีวิวดาวแล้วโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเกมก็จะน่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขับหนีตำรวจก่อนอ่าแล้วก็มีตัวปรับเวลาแถมให้นะครับกด insert นะปรับเวลานะครับนี่ เราไม่ชอบแล้วก็ปรับเอานะครับเราชอบเนี่ยเราก็ปรับเอานะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เอาเชี่ย <laughs> อ่าก็มืดๆแล้วก็เรานะเราเลยเราชอบยังไงก็ปรับเลยนะครับ เดี๋ยวขอหนีดาวก่อนนะครับขอหนีดาวก่อนขอหนีดาวก่อน โอเค อ่าพวกพวกควันหรือพวกอะไรนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับนี่นะลุยลุยเป็นสีเขียวนะควันรถเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับพวกในตรงในโตคือทุกอย่างอ่ะในเกมอ่ะจะเน้นเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าสีเขียวมาจากอะไรนะครับ ที่ตัวเกมนี้เป็นสีเขียวเพราะว่าเจ้าของตัวเกมเนี่ยเขามาจากแก๊งเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนแวร์นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปเราไปหนีนอกดีดาวนอกเมืองก่อน รถเหมือนรถแบทแมนเลยอ่ะเคยเห็นรถแบทแมนปะ แบทแมนอ่ะ แอบคล้ายนะแอบคล้ายแอบคล้ายแอบคล้ายนิดหน่อยนะแอบคล้ายนิดหน่อย โอเคร้อยสี่สิบวินะครับผมก็จะไปเรื่อยๆนะ ถามว่าทาโร่ ตำรวจตึงไหมตึงนะถ้าเขาไล่จริงๆอ่ะเราจะไม่เห็นเขาใน map ก็เหมือนเซิร์ฟ roleplay นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือ ตำรวจอ่ะเขาจะใช้ แบบว่าพวกแบบ ปืนอาวุธสงครามครับ เอ เค อะไรเงี้ยอยู่บนหลังคารถแล้วยิงได้อะไรเงี้ยครับ เพราะมันไม่มี พี จี หรือว่าอะไรก็ตามนะใครจะเล่นที่ขึ้นอ่าคนที่เขาเล่นพวก roleplay ครับแล้วมาเล่นทาโร่อ่ะตอนแรกอาจจะต้องปรับตัวหน่อยนะครับแต่ว่าหลังๆก็อาจจะชอบนะแบบได้แบบไม่ต้องมี story ก็ยิงได้เลยอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่คนชอบนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตัวเกมประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ชอบตรงไหนก็ปิดใน mod loader นะนะครับผมประมาณนั้น อันนี้ก็หนีดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอนาคตแจกได้นะครับรับรองว่าแจกแน่นอนครับ แต่ขอคุยกับคุณก้องซีก่อนเขาไม่ on ในเกมด้วยครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นเขาแล้วนะปกติเขาจะ on บ่อยนะครับในเกมอ่ะ ตอนนี้เขาไม่ on แล้วนะครับ ก็ดูไปครับอ่ะเดี๋ยวปรับเวลาให้มันดูแบบ นี่หน่อย อืม มันนี่กันนะโอเค อ้าวตำรวจเหรออุ้ยสวยแล้ว ยางยางไปแล้วโอ้ไม่น่าปรับเวลาเล่นเลย ยางผมไปแล้วครับ โหยางไปแล้ว หกสิบวินะครับ สงสัยต้องมอบแล้วมั้งเนี่ยยางไปแล้วอะ ที่ยางไปแล้วมันยังขับได้นะครับเพราะว่ามันคืออินฟนัสไง ถ้ามันเป็นคันอื่นนะมันคงไปแล้วครับไปนานแล้วครับ ถ้าเป็นคันอื่นนะมันคงแบบว่าไอ้นั่นไปนานแล้ว แต่มันคืออินฟนัสเนี่ยครับมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วอ่ะเห็นไหมเอฟเฟกต์ขนาดเอฟเฟกต์สียางแตกนะครับ ยังเป็นสีเขียวเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างเขาเก็บรายละเอียดคือแบบเนียนกริบจริงครับตัวเกมนี้ และการยิงดวลก็คือแบบในดวลเนี่ยก็คือง่ายมากนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นควันเขียวทุกปืนนะ snipe ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ลองครับลองดูครับลองโหลดดูครับลองโหลดไปเล่นดูนะครับถ้าถ้าแจกได้จะให้โหลดให้ไปเล่นนะ แต่ทั้งนี้นั้นก็คือต้องขอเขาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมจะไป ไปแบบไปแจกได้เลยนะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะเพราะว่าเวลาผม stream เงี้ยก็มาขอกันนะครับตัวเกมเนี้ย ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าผมแจกไม่ได้นะครับโอเค อันนี้ก็จะจะพ้นแล้วนะครับ สิบวิน่าจะพ้นแล้วนะ ชิวๆแล้วครับเดี๋ยวผมยืนรอเขาเลยดีกว่า ยืนรอตำรวจเลยยืน act เลยดีกว่าฮะยืน act รอเลยปะ ยืน act รอเลย ยืน act รอเลยดีกว่าครับ หมดดาวแล้วก็จบนะครับไม่มีต่อนะอ่าท่าทางก็ลงนะบอกก่อนนะครับนี่ท่าทางนะครับนี่เต้นด้วยท่าเต้น ปั่นนะครับอ้าวแล้วก็ skin นี่นะครับ skin ชอบ skin ไหน ไปดูกันเองนะครับของใครของใครชอบ skin ไหนไปดูกันเองนะ ดีทุก skin ครับบอกเลยนี่ฮะ ผมไม่รีวิวเยอะนะครับไปดูกันเองนะโอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ skin นะครับส่วนตัวชอบ skin นี้นะแม่งเป็นแบบซามูไร skin สองอะ <laughs> คือมันยังคงเป็น skin สองแต่เป็นซามูไรอะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูก่อนนะครับมายั่วน้ำลายก่อนยั่วน้ำลายก่อนนะครับโอเคทุกคนไปเจอกันนะครับผมฝากติดตามด้วย